ครับมาดูนะครับว่าเปิดได้ใคร อีเวนต์เตะโทษ เราชมกันเลย เฮ้ย ใครอะ จะได้ Epic ป่ะครับ เฮ้ย ได้โรนัลโด ดีไปดีดีดีแจ๋วแจ๋วแจ๋ว กองหน้า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ฝากกด ติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวไปดูแพ็คฟรีผมจะได้อะไรไหม อยากได้คาร์ลอส จะได้หรือเปล่า มาดูนะครับ เอ้ย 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 โอ้ย เกลือ ก็จบแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันที่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณคุณดูครับ ขอบคุณครับ